โอ้ รถตุยตุยตุย ได้มา ออกมายืดเส้นยืดสายจะหลับ ถ้าอยู่ต่อหลับแน่ อ้าว อย่าบอกนะ ว่า หัวทอง เมื่อกี้ แอบมองอยู่ แต่ เห็นว่าไม่ใช่หัวฟ้าเลยออกมาแต่ถ้า ตอบตามตรงก็คือนมเล็กเกิน ก็เลยไม่ได้สนใจ แน่ๆอุ้ยเหี้ย แน่ๆแน่ๆแน่ แน่แน่ แน่ อ๋อ ยุกู้ฮารัสเมนต์ โดนโทษใบเหลือง เฮ้ยผมโดนใบเหลืองไปแล้วนี่หว่าเหี้ยอีกรอบหนึ่งกูใบส้มแล้วไอ้สัส ไปไหนอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูถามไอ้นี่ก่อนดิเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม แก๊งอะไรวะเนี่ยสเวทเหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่ปะครับ
ครับ
ไอ้เนี่ย
ผมเหรอ
ครับพี่
คนนี้มาถึงคนนี้ครับเมื่อกี้ผู้หญิงสองคนเขามาทำอะไรครับ
ครับ มาถามชื่อผมอะครับพี่
โอ้เขาถามทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
โอ้ยุคนี้ใครเขาถามชื่อกันครับเนี่ยโคตรเสี่ยว
เขาขอเบอร์ใช่ไหมพี่อันนี้
โอ้โห
ทำอะไรพี่ยุคนี้
อะไรนะ
ยุคนี้เขาขออะไรกันพี่
ไม่ก็ถามว่าทำอะไรยงอะไรอยู่ตีเนียนก่อนใครเข้ามาถึงถามชื่อเลยโอ้โหเสี่ยวเกิน
ใช่เหรอพี่
ใช่ ถามชื่อไม่ได้โอ้ไม่มีกลิ่นเลย ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม อย่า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  อย่าอย่าเรามีรอยสักเหมือนกัน คุณแต่งตัวอะไรเนี่ย ฮะ
พูดไหนครับ
ทำอะไรฮะทำอะไร คนนี้ใช่ไหมขอเบอร์อ่ะคนนี้ใช่ไหม
อะไรนะพี่
คนนี้ใช่ไหมขอเบอร์เองอ่ะ
ไม่ใช่พี่หัวขาวพี่หัวขาว
แล้วคนนี้เขาทำอะไรบ้างคนเนี้ย
เขาเขาไม่ยืนอยู่อะพี่มันเขาบอกเพื่อนเขามั้งไม่รู้อะ แฟนพี่เหรอพี่
จีบอยู่
โอ้โห ติดติดพี่ติดแน่พี่ผมว่า
ทำไรอ่ะเพื่อน
พี่นี่
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อะไรเพื่อน
ทำอะไรอ่ะ
อะไรเพื่อน
เออก็เดินเล่นกระลาดไปเรื่อยไปเปื่อยมีอะไร
ครับเพื่
ครับพี่
อน อะไรทักเฉยๆไงเพื่อน
เออ โอเคพี่
เออครับ
อ้าว คุณยังไงเนี่ย คุณทำอะไรอยู่
รู้จักกันเหรอนะไม่รู้จักนะ
โอเค ได้ ขอให้ขอให้เจริญเจริญเด้อมีชีวิตแบบเนี้ยขอให้มีความสุขเด้อ ขอเด้อ ขอให้มีความสุขนะจริงอ่ะอ่ะ ไปซ้ำไปด้วย ทั้งคู่ขอให้มีความสุขนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรเราเล่นเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเฉย
เต็มที่เลย
แล้วหน้ากากแล้วหน้ากากไปไหนอ่ะหน้ากากอ่ะ
ๆเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้นั่นมาไงล้างหน้ามาลืมใส่ อะไรคิดถึงเหรอ
ไม่คิดถึง
อ่ะแต่แต่เบลคิดถึงนะ
คิดถึงใคร คิดถึงใครคิดถึงใคร อ่ะวู วู คิดถึงใคร วูอายอะ
คิดถึงคุณไงคิดถึงคุณไง
น้อยใจว่ะอ่ะจริงอ่ะเราก็ใช้ชีวิตแบบทำงานไปอย่าหามรุ่งหามค่ำอ่ะแต่คุณก็เที่ยวเตะเตร่ถามชื่อผู้ชาย ชีวิตเราแม่ง ไม่มีตรงกลางเลยว่ะ อัน
เบลไม่ได้พูดสักคำเลยขนุนพูดคนเดียว
ใช่
ถูกไหมเพื่อน
ใช่เหมือนพูดคนเดียวขอเบอร์คนเดียว
ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะเซิร์ฟอยู่กับขนุนอ่ะเซิร์ฟยังไม่อึดอัดแต่หลังจากเนี้ยเซิร์ฟน่าจะอึดอัดแล้วก็ได้อยู่กับขนุนนะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกถ้าขนุนรู้สึกว่ามันดีแล้วมีความสุขก็ขนุนก็ทำไปแต่ก็อยากให้ดูไว้
โสดไงคุณคุณก็หาแฟนให้ขนุน
แล้วแล้วทำไมคุณต้องเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรด้วยเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเสื้อผ้าอะไรเนี่ย แล้วดูแต่งตัวดิ
แต่งเป็นแฟน
มันชุดเดิมเลยเนี่ยมันแค่คนละสีมันชุดเดิมเลย
มันแมทไงเข้าใจไหม
มีมงมีโบอะไรบนหงบนหัวได้อะไรเนี่ย
ไม่น่ารักหรอคะ
เออเคเองด้วย
ไม่น่ารักหรอคะ
แต่งไม่แต่งมาให้เซิร์กดูสักหน่อยคุณเบลแต่งไว้ให้ใครดูวันนี้
ไม่คุณคุณชอบลุคนี้เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนว่าทีมคอสเพย์ได้หรือเปล่า
ฮะ
อะไรนะคิดอะไรคิดอะไรดังไปหน่อยอ่าไม่อะไรผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนเรื่องคุณไปหาผู้ชายคนอื่นนอกจากผม
ไม่มีครับขนุนไปคนเดียว เมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนชุดกันเสร็จเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย
มึงหยุดพูดชื่อกูสักทีได้ไหม
หึ
มันก็
เอา
ก็ก็ฝากว่าขนุนดูแลก็เนี่ยแหละก็พากันแบบเนี้ย ดีเด้อ
เอาก็เพื่อนอกหักวันนี้เพื่อนเพิ่งอกหักมา
อ่ะแล้ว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 กลับกันแล้วถ้าเพื่อนเซิร์กอกหักเซิร์กต้องไปไปเที่ยวปาร์ตี้ริมสระกับเพื่อนไหมไปใส่ไปดูสาวใส่บิกินี่นะอะไปดูเป็นเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ย กลัวเพื่อนเหงาเงี้ยดีไหม เอาแบบว่าเอาแบงค์ทงแบงค์เทายัดน้องเขาหน่อยว่าไง ดีไหมอย่างเงี้ย อ่ะกลับกันดิอ่ะลองคิดเป็นใจเขาใจเราอ่ะเนี่ยแค่นี้คุณยังมีอาการเลยคุณเบลโอ้ตี ตาย มึงดูไว้ไอ้น้องช้างเท้าหน้าต้องแบบนี้
โอ้พี่โหดจังพี่
ไอ้น้อง กลัวถ้ากลัวผู้หญิงกลัวหมาดีกว่า ไอ้น้อง
จริงพี่จริงพี่แต่เขาไม่ได้ยินพี่เดี๋ยว
ดู เอ้ยโถผู้ชายอย่างเราไอ้น้องเออ
จริงพี่ผมผมห่อด้วยเนี่ยพี่
อ่า
ต้องห่อไปส่งหมออ่ะ
จริง น้อง
เอาพี่ไงพี่บอกไม่กลัวไงพี่
แป๊บหนึ่งวันนี้ไม่สะดวก เมื่อกี้กดผิด
โอ้นี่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 ถ้ามีอาวุธก็ไม่ได้สู้หรอกเราอะสู้ไม่ไหวหรอก
โอ้ โอ้ อะไรเฮ้ยอย่าเอาเรื่องหลังตีสามมารวมดิเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปแล้วก็ train stream ตอน training มาละเอาปะล่ะ
อะไรไม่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 อะไร
เอาปะล่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรพูดเรื่องอะไรอ่ะเฮ้ยคุณ
เอาว่า
คุณอะไรอ่ะกติกาคือตีสามอะไรอ่ะเฮ้ยพูดอะไร อ่ะ อะไรเคลียร์เนี่ยเคลียร์เรื่องระหว่างเราก่อนเนี่ยเคลียร์ก่อนเอายังไง ก็คือ คุณจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยมีโลกอีกใบหรือจะยังไงเอาว่ามาเลย เราจะได้
ไม่มีไปกับขนุนอะแต่คือไม่ไปแล้วอะเดี๋ยวหลังจากนี้ไม่ไปแล้วโอเคไหม
ไปได้แต่เขาก็แต่งตัวสีฟ้าเหมือนกันนี่ใส่หน้ากากดิแล้วจะแต่งเป็นอีกคนนึงทำไมล่ะ
โอเคโอเคก็ก็ก็ ก็ ก็จะได้ไม่รู้ว่าเป็นเบลไงไม่ดีเหรอ
ก็ก็ก็ ก็
อะ
ต้องให้เขารู้ดิเพราะว่าคนนี้ผมจองแล้วนะ ต้องหัวฟ้าและหน้ากากเท่านั้นเขาจะได้รู้ว่าคนนี้
โอเค
มีมัจจุราชครอบครองอยู่
โอเคโอเค
โอเคไหม
โอเค
ไปเป็นเพื่อนได้ไปเป็นเพื่อนได้แต่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ยืน
โอเค
ถ้าสมมติว่าผู้ชายยืนอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วคุณเบลต้องยืนแบบนี้นี่นี่ยืนแบบนี้นี่นี่ แล้วบอกว่าขนุนมึงเปิดวงตะโกนด้วยกูไม่ได้ยิน นี่
ว่าไงคะ
โอเค
เออ เออ โอเคไหม
โอเครู้เรื่อง
ยืนประมาณ สี่เมตร
อะไร
เวลามีผู้ชายคนอื่น ห่วง
โอเคเวลายืนกับผู้ชายคนอื่นใช่ไหมโอเคหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
ใช่ ฮะ เจริญเจริญเด้อคุณเบลขอให้ตายว่าตายพุ่งเด้อเฮียวิลลี่อยู่ไหนไว้จัดกูจ้างแม่งหน่อยดิ
ใช่ไหม
เขาเป็นที่อะไรวะ